ดีคุณพ่อคุณแม่วินนะฮะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะฮะ สวัสดีพี่ปุ่นนะฮะ สวัสดีทุกคนที่นี่นะครับผมก็ขอโทษที่มาช้าพอดีติดธุระนะครับผม แต่ว่าบอกเลยว่ายังไงวันเกิดของวินไม่มีวันพลาดแน่นอนนะฮะ เพราะว่า คือแบงค์รู้จักวินมาตั้งแต่อยู่ม.4 ฮะ ก็ กี่ปี 7 ปี 8 ปี ก็บอกเลยว่าตอนแรกไม่ได้สนิทกัน แต่ว่าก็เห็นหน้ากันตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่งมาสนิทกันจริงคือเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็บอกเลยว่าวินเป็นเพื่อนที่ดีมากๆครับ แล้วก็เวลาแบงค์มีปัญหาอะไรเนี่ยแบงค์จะโทรไปหาวินทุกครั้ง <laughs> แล้ววินก็จะเป็นคนเดียวที่รับฟังได้ทุกเรื่องนะฮะ ก็อยากจะขอให้วินมีความสุขมากๆในวันเกิดครบรอบ 23 ปีนะฮะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีครอบครัวที่ดีในอนาคตครับ
ครับผมก็ ครับ